เกาะช้างจังหวัดตราด ไข่มุกแห่งทะเลตะวันออก ดินแดนแห่งธรรมชาติ และวัฒนธรรมที่งดงาม ตำบลเกาะช้าง อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด พื้นที่กว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองจุดสามศูนย์ ตารางกิโลเมตร ดินแดนที่โอบล้อมด้วยธรรมชาติอันสวยงามและสมบูรณ์แบบ พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นภูเขาสลับซับซ้อน สูงตระหง่าน สลับกับพื้นป่าเขียวชอุ่ม ที่ยังคงความอุดมสมบูรณ์ของอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง ขณะที่บริเวณชายฝั่งมีที่ราบแคบ ทอดยาวขนานกับทะเล เกิดเป็นชายหาดที่ขาวสะอาด ขึ้นชื่อไปทั่วโลก ประวัติศาสตร์ของเกาะช้าง เกาะช้างมีร่องรอยการใช้เป็นทะเลหลบลม และแหล่งเสบียงมาตั้งแต่สมัยก่อนราชวงศ์อยุธยาและรัตนโกสินทร์ นอกจากนี้ยังมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ ในฐานะที่เป็นพื้นที่ที่มีการทำยุทธนาวีเกาะช้าง ระหว่างไทยกับฝรั่งเศส รวมทั้งมีการพัฒนาพื้นที่ให้เป็นชุมชนประมงและการเกษตรมาเป็นระยะเวลาหลายชั่วอายุคน ก่อนจะกลายเป็นเมืองท่องเที่ยวที่มีทั้งชายหาด ป่าเขา และวิถีชีวิตชุมชนที่เป็นเอกลักษณ์ของเกาะช้างเหมือนในปัจจุบัน เทศบาลตำบลเกาะช้าง เดิมจัดตั้งเป็นองค์การบริหารส่วนตำบล เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ต่อมาได้รับการยกฐานะเป็นเทศบาลตำบลเกาะช้าง ตามประกาศกระทรวงมหาดไทย เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด สำนักงานตั้งอยู่ที่บ้านคลองนนทรี หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลเกาะช้าง อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด แบ่งเขตการปกครองออกเป็น สี่ หมู่บ้าน ได้แก่ บ้านคลองนนทรี บ้านด่านใหม่ บ้านคลองสน และบ้านคลองพร้าว ภายในยังมีชุมชนย่อย แปด ชุมชน ที่ร่วมแรงร่วมใจขับเคลื่อนการพัฒนาท้องถิ่น ให้เติบโตอย่างเข้มแข็ง ได้แก่ ชุมชนคลองนนทรี ชุมชนด่านใหม่ ชุมชนด่านเก่า ชุมชนคลองสนบน ชุมชนคลองสนกลาง ชุมชนคลองสนล่าง ชุมชนชัยเชษฐ์ ชุมชนคลองพร้าว เทศบาลตำบลเกาะช้าง มีโครงสร้างองค์กรที่ชัดเจนและครบทุกมิติ เพื่อรับมือกับภารกิจด้านการบริหารชุมชนอย่างรอบด้าน คณะผู้บริหารเทศบาลตำบลเกาะช้างประกอบด้วย นายสารพลประสาทศิลป์ นายกเทศมนตรีตำบลเกาะช้าง นายเฉลิมพลทัศมากร รองนายกเทศมนตรีตำบลเกาะช้าง นายสุทธิชัยคมแท้ รองนายกเทศมนตรีตำบลเกาะช้าง พันจ่าตรีประวิตร ยี่หวา เลขานุการนายกเทศมนตรี และนายศรัณย์ จิรังสี ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี และยังมีสมาชิกสภาเทศบาล เป็นกลไกสำคัญในการกำกับนโยบาย และตัดสินใจเชิงกลยุทธ์ ระหว่างนั้นยังมีหัวหน้าส่วนราชการที่ทำหน้าที่ประสานการปฏิบัติงานระหว่างหน่วยงานต่างๆ ซึ่งภายในองค์กรแบ่งออกเป็นหน่วยงานหลัก ได้แก่ สำนักปลัด ที่เป็นแกนกลางในการประสานงานและวางแผนบูรณาการระหว่างฝ่าย ต่อด้วยหน่วยงานเฉพาะทางอย่างกองคลัง ที่ดูแลเรื่องการเงิน งบประมาณ และบัญชี กองช่างที่รับผิดชอบโครงสร้างพื้นฐาน นอกจากนี้กองการศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ช่วยรักษาเอกลักษณ์ท้องถิ่น ผ่านกิจกรรมด้านการอบรม ศาสนา และวัฒนธรรม สุดท้าย กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม ทำหน้าที่ดูแลสุขอนามัย และสิ่งแวดล้อม ให้เทศบาลเป็นที่เอื้อคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน ด้วยโครงสร้างการบริหารที่ชัดเจนและเป็นระบบ เทศบาลตำบลเกาะช้างสามารถขับเคลื่อนงานพัฒนาได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งการวางแผน การจัดการทรัพยากร การประสานความร่วมมือระหว่างหน่วยงานและชุมชน ความเข้มแข็งด้านการบริหารจัดการเหล่านี้ ได้กลายเป็นรากฐานสำคัญ ที่ผลักดันให้เกิดความเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างความสำเร็จด้านการท่องเที่ยว ที่ยกระดับให้เกาะช้างกลายเป็นจุดหมายปลายทางระดับประเทศ สถานที่ท่องเที่ยวสำคัญของเกาะช้าง มีหาดทรายขาว หาดทรายที่ยาว บรรยากาศคึกคัก และมีจุดชมพระอาทิตย์ตกที่ยอดนิยม นอกจากนี้ยังมีหาดคลองพร้าว ซึ่งเหมาะสำหรับการมาเที่ยวของครอบครัว มีน้ำทะเลที่ตื้น และมีที่พักมากมาย นอกจากทะเลแล้วยังมีน้ำตกคลองพู น้ำตกในป่าที่เหมาะกับลงเล่นน้ำและถ่ายรูปกับธรรมชาติ ประเพณีวัฒนธรรมและกิจกรรมการท่องเที่ยวท้องถิ่น กับยุทธนาวีเกาะช้าง เป็นพิธีระลึกถึงวีรกรรมทหารเรือ นอกจากนี้ยังมีการจัดประเพณีท้องถิ่นตามฤดูกาล ไม่ว่าจะเป็นงานสงกรานต์แบบท้องถิ่น รวมไปถึงกิจกรรมวันไหลสำหรับนักท่องเที่ยวที่ชอบดำเนินกิจกรรมดำน้ำและออกทริปเป็นเกาะเล็กๆ มีเกาะหวาย หมู่เกาะรัง มีการท่องเที่ยววิถีชุมชน มีการล่องเรือชมป่าชายเลน เรียนรู้การทำกะปิ อาหารทะเลแปรรูป มีการทำงานหัตถกรรมจากกะลามะพร้าว ซึ่งเป็นกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวเข้ามาร่วมทำกิจกรรมร่วมกัน สินค้าและภูมิปัญญาท้องถิ่นของตำบลเกาะช้าง ตำบลเกาะช้างมีผลิตภัณฑ์เด่นและผลิตภัณฑ์โอท็อปที่เกิดจากภูมิปัญญาของชุมชนพื้นบ้าน ไม่ว่าจะเป็นผลิตภัณฑ์จากกะลามะพร้าว บ้านรักกะลา กะปิเกาะช้าง และยังมีทุเรียนชะนีเกาะช้าง จี ไอ ทุเรียนชะนีเกาะช้างมีลักษณะโดดเด่น เนื้อเนียนละเอียด กลิ่นหอมเป็นเอกลักษณ์ และรสชาติหวาน มัน กลมกล่อม ปลูกท่ามกลางธรรมชาติของเกาะที่มีดิน น้ำ และอากาศอุดมสมบูรณ์ การได้รับการขึ้นทะเบียน จี ไอ ไม่เพียงยกระดับคุณค่าของผลผลิต แต่ยังสร้างรายได้และความมั่นคงให้กับเกษตรกรในพื้นที่ สำหรับการเดินทางมายังเกาะช้าง สามารถทำได้ทั้งทางเรือจากฝั่งที่ตราด และทางเครื่องบินมาลงที่จังหวัดตราด และต่อรถไปท่าเรือ พอขึ้นเกาะแล้วสามารถเช่ามอเตอร์ไซค์หรือรถเพื่อเที่ยวรอบเกาะ หรือใช้บริการรถท้องถิ่น การบริหารงานของเทศบาลตำบลเกาะช้าง อำเภอเกาะช้าง จังหวัดตราด ดำเนินไปอย่างเป็นระบบอย่างต่อเนื่อง โดยโครงสร้างหน่วยงานที่เข้มแข็ง ทำให้สามารถวางแผนและขับเคลื่อนการพัฒนาท้องถิ่นได้อย่างรอบด้าน ผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัด คือความก้าวหน้าด้านการท่องเที่ยว ที่เกาะช้างสามารถรักษาความงดงามของธรรมชาติ ควบคู่กับการยกระดับมาตรฐานการบริการ จนกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของประเทศ ขณะเดียวกัน การพัฒนาด้านการเกษตร ก็ช่วยเสริมความมั่นคงด้านอาหาร การสร้างรายได้ให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน ขอเชิญทุกท่านมาสัมผัสมนต์เสน่ห์เกาะช้าง ภายใต้การดูแลและพัฒนาของเทศบาลตำบลเกาะช้าง จังหวัดตราด